บ้านใครทำอะไรวะ ไปตาบาว
แล้วก็มีปัจจัยที่เอื้อต่อการ ขึ้นฝั่งของชาวโรฮิงญาหรือขบวนการลักลอบของชาวโรฮิงญานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเราเป็นจังหวัดแรกนะครับที่ มีพื้นที่ที่ติดกับ ทะเลหลังจากที่ ขึ้นฝั่งไทยนะครับและทางบกก็เหมือนกันครับทางบกเราก็ติดกับส่วนท้ายสุดของจังหวัดของประเทศพม่านะครับทีนี้ปัจจัยอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิประเทศขีดเส้นตายไว้นะครับแต่สรุปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีสถานที่พักพิงมีสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับมีร่องรอยมีหลุมศพอะไรต่างๆ นะครับของกระบวนการชาวโรฮิงญาหรือว่ายาเสพติดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องดำเนินการให้ ครบนะครับแล้วก็ให้เสร็จสิ้นตามกระบวนการกฎหมายนะครับ
ข่าวปรากฏเมื่อเช้านะครับ ก็มีการพบศพ 6-7 ศพด้วยกัน นะครับ หลังจากนั้นก็มีปรากฏพบข่าว
ที่กำลังกันนะครับตั้งแต่ฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองฝ่ายท้องที่นะครับชุดชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกๆคนนะครับ ตรวจพื้นที่ทุกตารางนิ้วนะครับวันนี้ทำพร้อมกันหมดทุกอำเภอนะครับเพื่อตรวจว่า มีสถานที่กักขังมีค่ายมีแคมป์ชั่วคราวนะครับมีสถานที่พักพิงของขบวนการค้ามนุษย์นะครับหรือขบวนการลักลอบนำแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาประเทศไทยในอยู่หรือไม่นะครับจริงอยู่ครับที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ปรากฏว่า มีค่ายมีแคมป์นะครับแต่ก็เพื่อความแน่ใจอีกทีหนึ่งครับก็จะตรวจให้ละเอียดนะครับว่ามีหรือไม่หากพบเนี่ยก็จะดำเนินการตามระเบียบกฎหมายโดยเคร่งครัดต่อไปแต่ว่าในชั้นนี้นะครับก็ได้กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการทุกคนนะครับให้ ร่วมมือกันและก็ปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดนะครับหากพบว่าเกิดมีข้าราชการหรือผู้ใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็จะดำเนินการ โยกย้ายแล้วก็ดำเนินความผิดทางวินัยทันทีนะครับส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านอธิบดีกรมการปกครองก็ได้กำชับ นะครับว่าหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องสนับสนุนหรือว่าเพิกเฉยต่อการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็จะดำเนินการสั่งพักแล้วก็ดำเนินการลงโทษนะครับให้ออกต่อไป ขอบคุณมาก